รู้จักช่องเจ้านนท์ไหมครับ J A O เป็นว่า N O N
ไม่รู้จักครับ
โอ้ยถ้ายังไม่รู้จักเนี่ยไปกดปุ่มติดตามข้างล่างนะครับผมตรงนี้ตรงนี้กดยังครับตรงนี้นะตรงนี้เลยตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีของมารีวิวให้ดูคือ นี่เลยอ่า อันนี้มันเป็นกล่องรองเท้านะทุกคนซึ่งที่บ้านผมเนี่ยซื้อมาสักประมาณหนึ่งโหลมั้ง แต่วันนี้ผมได้ประมาณห้ากล่องถ้าใครเห็นแล้วเนี่ยจะเห็นว่าผมมีรองเท้าอยู่ห้าคู่ใช่ไหมทุกคนแล้วตอนแรกเนี่ยผมก็เอาไว้อย่างเงี้ยแหละแล้วฝุ่นมันจับไงตอนนี้ก็ได้กล่องมาเดี๋ยวเรามาดูคุณภาพข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง แกะเลย แกะเลยก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผม นี่ทุกคน มันก็กล่องประมาณร้อยกว่าบาทมั้ง นี่พัสดุก็จะมาแบบว่าเป็นพลาสติก อารมณ์แบบ พลาสติกที่มันเป็นพลาสติกแข็งแข็งแข็งแต่มันไม่ได้แข็งมากนะไม่ได้แข็งโป๊กแต่มันยังมีความนุ่มอยู่ นี่ ก็จะมีประมาณ สองส่วนใหญ่ๆ นะสองส่วนอันใหญ่ใช่ไหมกับนี่ อันกลางอันกลางคืออันนี้ แล้วก็อันเล็กๆที่มันติด อ่า ซึ่งไอ้กล่องเนี่ยซื้อมาจาก shopee นะทุกคนหรือ lazada สักอย่างเนี่ยแหละมันราคาถูกดีแล้วก็ มันดูแล้ววัสดุก็ไม่ได้ย่ำแย่นะก็คือดีอ่ะง่ายคือดีเลย นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ก็คือเราเนี่ยเวลาเราติดก็คือติดอย่างนี้เลย ประกอบเข้าไปเลย คือไอ้กล่องเนี่ยมันจะมีอย่างดีก็คือนี่เดี๋ยวให้ดูทุกคนคือสองด้านเนี่ยมันจะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะก็คือมันจะมี เหมือนเป็นหัวมันเป็นรางอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนกันซึ่งสามารถ ด้านไหนก็ได้อะ คือเขาไม่ได้กำหนดว่ามันจะเป็นด้านไหนไงเขาจะสามารถพลิกกันได้ไงมันจะติดด้านนี้ก็ได้จะติดด้านนี้ก็ได้อืม นี่แหละเขาทำให้มาแบบว่า ประกอบง่ายประกอบง่ายง่ายเหรอง่ายใช่ไหม ง่ายแน่นอนนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวข้างหลังนะทุกคนนี่ วัสดุเหมือนกันเดะเลย นี่เราเอาตัวนี้ลง แล้วเขาก็อ๋อลืมบอกเขาจะมีช่องตรงนี้ด้วย มันคือช่องระบายอากาศนะทุกคนถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยผมมองว่า ยังไงรองเท้ามันก็ต้องมีเขาเรียกว่ากลิ่นอับอยู่แล้วอ่ะมันก็ต้องมีช่องระบายกลิ่น ของรองเท้าด้วยนะ อ่ะ เรามาใส่ข้างบนกัน นี่ แล้วมันก็จะมีตรงนี้นี่ตรงนี้ เขาเรียกว่ามันเอาไว้สมมุติเรามีหลายกล่องใช่ไหมเราก็สามารถตั้งเรียงกันได้ เออ ให้มันไม่หลุดแต่มันเป็นช่องๆของเขา นี่ผมก็จะติดอันนี้ไว้ก่อนนะนี่ผมก็จะใส่อันนี้ก่อนนะ ด้านไหนเนาะด้านนี้ถูกแล้วถูกแล้วโอเค นี่ ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหม อันไง มันก็จะเป็นกล่องรองเท้าที่แบบ มันก็เป็นพลาสติกที่ปกติที่เขาใช้ขนาดที่มันเป็นกล่องกล่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยพลาสติกแบบนี้เลย เนี่ย ซึ่งมันมีความใสนะทุกคนแต่ก็ใหญ่ด้วยสามารถใส่รองเท้าได้เดี๋ยวผมหยิบรองเท้ามาให้ดูทดสอบก่อนทดสอบนี่เลยทุกคนเอาคู่คู่ใหญ่สุดเลยนะ คู่ใหญ่สุดเลยนะลองใส่ดูนะ วืบเข้าไปปิด โอ้เป๊ะพอดีเลยทุกคนเห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมไปประกอบอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเอามาเรียงกันอ่ะมันจะสวยงามหรือเปล่า ไปดูกัน นี่ทุกคน เป็นไงครับเสร็จแล้ว พอจัดออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่ก็จะเรียงเลยเนี่ยมันจะมีตัวล็อกเห็นปะเห็นปะพอผมขยับ นะมันจะไปพร้อมกันเลยมันจะไม่หลุดเพราะว่ามันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงหัวนี่ นี่นี่หัวล็อกอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นหัวล็อกเลยทุกคนนี่ นะหัวล็อกเลยแล้วก็จะล็อกกับตรงนี้เลย อ่าประมาณนี้เลยเห็นไหมอันนี้มันเสียอย่างคือถ้าเกิดตัวเนี้ยมันขึ้นไปได้ใช่ไหมทุกคนเนี่ย จะเป๊ะๆเลย สามคู่สวยๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม จะเป็นสามคู่สวยๆเลยน่าเสียดายที่สุดแต่วัสดุในเนี้ยมันดีนะทุกคนเห็นไหม นี่มันแข็งนะ อ่า แต่ตัวนี้มันน่าจะมีตำหนินิดหนึ่งเห็นไหม นี่ตรงนี้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเจ้านนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปเนี้ยสั้นๆแค่ประกอบให้ดูแล้วก็ดูว่าคุณภาพของกล่องใส่รองเท้าเนี่ยดีอยู่ระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แข็งแรงมากแบบว่าเหยียบแล้วจะไม่แตกนะเหยียบแล้วแตกนะทุกคนแต่มันก็มีความเหนียวแหละ ราคากล่องก็ร้อยกว่าบาทเอง โอเคไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย เอ้ยทุกคนผมทำการเปลี่ยนใหม่นะ เอามาตั้งอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้มันจะสวยกว่าเยอะเลยเห็นไหมแล้วเราก็สามารถหยิบรองเท้า อย่างนี้ปุ๊บ อ้าวมาง่ายๆเลยเป็นไง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็นี่คน เราจะได้พื้นที่ตรงนี้มาด้วย ไอ้นี่ไงในการเดิน มาหยิบ อืมนี่ก็หยิบได้นะ โอ้ อันเมื่อกี้มันจะหยิบยากกว่าผมต้องเอื้อมเอื้อมตัวเข้าไป ทรงนี้แหละสวยงาม